มาดูไฟนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างแสงมณีกับซุปเปอร์เล็กครับ มวยมันในอดีตในศึกจิตเมืองนนท์ครับวันที่หกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ จัดขึ้นที่เวทีมวยราชดำเนินครับ แสงมณีทางด้านของมุมแดงครับซุปเปอร์เล็กนี่มุมน้ำเงิน แสงมณีนี่ตอนนั้นใช้เป็นแสงมณีอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ ส่วนซุปเปอร์เล็กตอนนั้นเป็นซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตครับ เพื่อความประหยัดเวลาฮะเราตัดมากันที่ยกที่สองกันไปเลยดีกว่าครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับผมแสงมณี สืบเท้าเข้ามาครับ ยกนี้ยกที่สองครับ หัวล่างมาก่อนครับแสงมณี ซุปเปอร์เล็กยับไปก่อนครับยับซ้าย แสงมณีครับโอ้ซุปเปอร์เล็กครับขวาครับขวาล่างครับ กรรมการสับมือครับอืมสับมือมาก้อนแรกแข้งคืนกันทันทีฮะโต้เถียงกันตลอดครับ ไม่มีใครยอมใครครับให้มาก็โต้กลับทันควันครับ แตะหนมระยะนี่ครับเห็นไหมฮะแข้งประสานแข้งกันเลยทีเดียว แม่ มันต้องแบบนี้ครับ หมัดแรกแข้งครับ เข้าปะทะกันเข้าไปครับ ไม่ว่าเข้าด้วยดอกไหนก็คืนด้วยดอกนั้นครับ ไม่ยอมให้โดนอยู่ฝ่ายเดียวนี่คือมวยมันๆครับ มันต้องแบบนี้ครับเดินเข้าหาครับ หัวแข้งขวาไปก่อนครับซุปเปอร์เล็ก แสงมณีเข้ามาครับหมดยกที่สองครับ เดี๋ยวมาต่อกันยกที่สามครับเพื่อความประหยัดเวลาครับหัวแข้งขวามาครับซุปเปอร์เล็กเปิดด้วยแข้งขวา สวัสดีทักทายครับมัดหนึ่งสองครับแสงมณีกรรมการสับมือขวาครับขวามาซ้ายคืนขวามาครับซุปเปอร์เล็ก มัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งซ้ายครับมาเป็นชุดครับแสงมณี ขยับเข้าหาครับแสงมณีครับ ซุปเปอร์เล็กหัวขวาผางเข้ามาครับ แสงมณีเดินเข้าไปครับโอ้ซุปเปอร์เล็กหัวขวามาผางครับแสงมณีผางคืนครับด้วยแข้งซ้ายหมัดหนึ่งสองครับซุปเปอร์เล็กผางมา ผางขวาครับซุปเปอร์เล็กครับ เดินเข้ามาครับผางตัดล่างแสงมณีเปรี้ยซ้ายลำตัวครับผมจังหวะนี้ เดินขยับเข้าหาครับซ้ายครับ ผางเข้ามาครับขวาครับทางนั้นของซุปเปอร์เล็กครับ ต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะฮะแข้งมาแข้งโต้คืนครับ แหมมวยเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเลยทีเดียวครับผมหนึ่งสองตามด้วยแซ่ซ้ายครับอือซ้ายย้ำซ้าย double ครับทางนั้นของแสงมณีครับ เดินเข้าหาซ้ายครับขวาโต้คืนมาจากซุปเปอร์เล็ก แสงมณีเป็นฝ่ายรุกไล่นะครับ ซุปเปอร์เล็กไม่ชวนไม่เข้าครับเจอซ้ายลงโทษกลับมาครับไม่ออกครับเอาขวามาเหมือนกันครับ โอ้ยกระโดดแบบจะซูเปอร์แมนพันเลยทีเดียวนะฮะแข้งซ้ายแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ล็อกไล่แขนวงในครับเข่ามาก่อนเข่าขวาเข่าคืนเหมือนกันครับผมเข่ามาครับอืมโหนแบบนี้กรรมการต้องแยกกันก่อนครับผมจังหวะนี้ ขยับเข้าหาครับ แสงมณี ขวาสูงไปครับซุปเปอร์เล็ก แสงมณีเดินเข้าหามัดหนึ่งสองซ้ายผางเข้ามาครับมาเป็นชุดครับ ชุดเก่งของเขาครับมัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งซ้ายครับ แสงมณีเดินเข้าหาครับ ซุปเปอร์เล็กขวาครับแสงมณีซ้าย กรรมการสับมือครับแสงมณีซ้ายครับ หมัดครับหมัดซ้ายครับหวดแข้งซ้ายตามซ้ายครับโต้ขึ้นมาจากซุปเปอร์เล็กหวดแข้งขวา เหียบเข้ามาครับผมจังหวะนี้ครับ ส่วนสูงนี่ไม่ต่างกันมากครับปาดหัวตัวเท่ากันเลยทีเดียวขวาสูงครับหมัดซ้ายคืนครับต่อด้วยแข้งซ้ายแข้งซ้ายเบิ้ลครับ จังหวะนี้ครับเข้าไปล็อกวงใน ไหล่แขนครับไล่มาครับยังไงครับล็อกหลังล็อกอยู่อยู่แบบนี้กรรมการต้องแยกกันก่อนครับอืมรักกันมากล็อกกันอยู่ครับผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาแข้งขวาครับทางด้านของซุปเปอร์เล็ก หมัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งซ้ายแล้วแข้งซ้ายเบิ้ลครับโอ้โหแสงมณี แขบเข้าหาครับ จังหวะนี้ครับขวาตาล่างมาก่อนครับซุปเปอร์เล็ก ขวาลำตัวครับซุปเปอร์เล็กครับบังแข้งไว้ได้ครับผมแสงมณี เดินเข้าหาแข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับโอ้แข้งซ้าย อือหือขวามาครับซุปเปอร์เล็กแข้งซ้ายโต้จากแสงมณี แลกกันไปคนละหนึ่งผางครับซ้ายครับเจอขวาผางลำตัวโอ้โหอันนี้ดอกนี้เข้าเต็มเต็มลำตัวครับ จังหวะนี้เข้าหาขวาผางซ้ายคืนครับ ผางมาผางคืนไม่โกงครับซ้ายไปครับ แสงมณี เก็บเข้าครับขวาผางลำตัวครับอือหือเข้าเต็มเต็มครับซ้ายครับซ้ายเบิ้ลแข้งครับ แม่หมดยกกันไปครับ แม่คู่ขี้เหลือเกินครับผมคู่นี้ครับอือหือเรียกว่าเป็นมวยที่ทันกันเลยทีเดียวครับ ยกที่สี่ครับเข้ามาครับถีบดักไว้ก่อนครับขวามาซ้ายคืน เดินเข้าหาครับหมัดเจอแข้งแข้งก็แข้งคืนครับอือหือผังมาผังกลับไม่โกงครับแข้งซ้ายครับ แสงมณีขวาโต้ครับเจอหมัดซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายครับอือหือซ้ายทั้งแถบครับทางด้านของแสงมณีครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายหรือแข้งซ้ายครับแข้งขวามาครับของซุปเปอร์เล็กครับ ซุปเปอร์เล็กแข้งขวาครับแข้งซ้ายโต้หมัดหนึ่งสองแข้งซ้ายโอ้ triple แข้งเลยทีเดียวแข้งสามจังหวะครับเจอขวาครับหมัดครับ จังหวะล็อกวงในครับเข่ามาครับเข่าโต้กลับไปเข่าขวางไว้เจอเกี่ยวอือหือแข้งมาแข้งกลับครับอือหืออาวุธนี่ออกกันไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวผมจังหวะนี้หมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายครับ แข้งขวามาครับอืมแสงมณีเน้นแข้งซ้ายเนี่ยทางด้านของซุปเปอร์เล็กก็เน้นแข้งขวาครับซ้ายมาครับจับมาขวาโต้ขวาไปอีกทีเบิ้ลเข้าไปครับซุปเปอร์เล็กแล้วถีบออกมาแข้งซ้ายมาครับแสงมณีครับซุปเปอร์เล็กเกี่ยวไว้แล้วล็อกเอาไว้ครับล็อกยังไงครับยังไงเขาถนัดไหมเขาไม่ถนัดครับโอ้โห แม่เรียกว่านี่อาวุธทันกันจริงๆเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้มาครับอือหือแข้งมาแข้งโต้ แลกกันไปคนละผางครับแข้งมาขวาครับขวาผางครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับ แสงมณีเดินขยับเข้ามาครับผางมาผางไป เดินเข้ามาอีกทีครับทางด้านของแสงมณีครับผางมาผางคืนครับอือหือคนละหนึ่งผาง เดินขยับเข้าหาครับเร่งเกมเข้ามาครับขวามาหนึ่งสองตามด้วยแข้งซ้ายครับอือหือ มาครับจังหวะนี้ครับซ้ายครับทางด้านของ แสงมณีซุปเปอร์เล็กผางเข้าไปซ้ายมาผางครับติดบล็อกไว้หนึ่งเข้ามาครับเข้าไปชิดตัวเจอเข่าขวาผางเข้ามาทางด้านของซุปเปอร์เล็ก เข่าขวาผางครับซุปเปอร์เล็กมาครับ กรรมการแยกออกมาโหดูกองเชียร์เฮลั่นครับโหเข่าดอกนี้น่าจะมีผลครับ อือหือ เก็บเข้าหาครับมีครับบังแข้งไว้ได้ครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับ แสงมณีเดินเข้าหาครับขวามาครับ เจอหมัดขวาโต้หมัดซ้ายลำโตเขาโอ้โดนถีบสกัดจังหวะครับผมจังหวะนี้ ถีบสกัดจังหวะได้สวยครับถีบดักไว้ก่อนครับซุปเปอร์เล็กครับซ้ายมาแต่โดนถีบดักไว้ครับเข้าไม่ถึงตัว แสงมณีพยายามจะเดินเข้ามาครับแข้งซ้ายมาโอ้ยแข้งขวามาซ้ายคืนซ้ายนี้หลุดครับทางด้านของแสงมณี แสงมณีเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ครับแข้งขวามาครับหมัดครับขวามาอืม แข้งเตะดักไว้ก่อนฮะหมัดขวาครับถีบดักเอาไว้ครับ ถีบดักไว้โอ้ยถีบทำลายจังหวะได้สวยครับซุปเปอร์เล็กครับ เดินเข้าหาครับผมแสงมณี แสงมณีหาช่องในการเข้าทำครับซุปเปอร์เล็กหัวขวามาก่อนครับ หมัดครับโอ้โดนถีบ จะเข้าไปต่อยเขาครับแต่โดนถีบดักไว้ครับแข้งซ้ายไปก่อนครับ แข้งดีกว่าครับหมัดไม่ถึงเอาแข้งดีกว่าครับเอาแข้งขวามาเหมือนกันครับ ซุปเปอร์เล็กยังคงเน้นแข้งขวาอยู่ครับ แสงมณีขยับเข้าหา เหยียบขวาไปก่อนครับถีบซ้ายออกมาครับซุปเปอร์เล็กซ้ายหน้าหมัดโอเตะตัดล่างครับทำลายจังหวะ ขยับออกมาครับ footwork ออกมาแข้งขวาครับ ซุปเปอร์เล็กครับ เดินออกมาครับ อือหือหมดยกครับ แม่ อ่ามาดูยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายนี่แสงมณีก็ยังคงไล่เข้ามาพยายามรวมหมัดเข้าใส่แต่ซุปเปอร์เล็กก็เตะแข้งขวาสกัดเข้าไว้ครับจังหวะนี้หมัดหนึ่งสองสามเจอแข้งขวาคืน แสงมณีพยายามเดินเข้าหาครับ แม่รู้สึกว่าจะออกแข้งน้อยลงฮะไม่รู้ว่าเจ็บแข้งหรือเปล่าครับทางด้านของแสงมณีครับ พยายามจะใช้หมัดแต่ว่าซุปเปอร์เล็กนี่ก็ใช้ สาดแข้งระยะยาวกันเอาไว้ครับแข้งขวาครับ หมัดหนึ่งสองสามครับ แสงมณีซุปเปอร์เล็กล็อกเอาไว้ก่อนครับ เปลี่ยนแผนการต่อสู้ชัดเจนครับจากที่แสงมณีใช้แข้งสู้มาตั้งแต่ยกสองยกสามครับ มายกท้ายๆยกสี่ยกห้านี่เปลี่ยนมาใช้หมัดครับหนึ่งสองสามครับ เดินเข้าหาครับ ถีบเอาไว้ก่อนฮะซุปเปอร์เล็กครับ สายล่างครับแสงมณี ยังไงครับหมุนจังหวะนี้โอ้ถีบลงไปครับยักษ์หงายขวิดตุงกันเลยทีเดียวฮะแต่ยังไม่ทันนั่งเครงครับ ลุกขึ้นมาได้ทันครับแล้วจบครับกลายเป็นทางด้านของซุปเปอร์เล็กที่ได้ทำการชูมือไปครับ โอ้โหฝาก